สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่สำคัญในสัปดาห์ ที่มีผลกระทบกับค่าเงินและตลาดการลงทุน Forex ค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะยังคงอยู่ใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ สาม เดือนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากได้รับความกังวลของตลาดเกี่ยวกับการลดลงของ QE ที่ FED ได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ค่าเงินของสกุลเงินอื่นๆ เช่น สกุลเงินยูโรและเงินปอนด์ มีแนวโน้มที่จะได้รับแรงหนุนจากความคาดหวังในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกรายสัปดาห์ของสหรัฐวิ่งไปแตะระดับต่ำสุดครั้งใหม่ นับตั้งแต่การเกิดโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งทำให้ตลาดคลายความกังวลต่อการจ้างงานของสหรัฐ แต่การลดลงของดัชนี Philly Fed Business ในเดือนพฤษภาที่มีสูงไม่มากนะคะ ก็ส่งผลกระทบกับอัตราผลตอบแทนของสหรัฐที่ดูเหมือนว่าจะลดลงไปอีก แล้วก็ส่งผลลบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ เรามาต่อกันที่ค่าเงินปอนด์ค่ะ ค่าเงินปอนด์นะคะ เมื่อเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์มีแนวโน้มที่จะขยับตัวสูงขึ้นค่ะ โดยความคาดหวังจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะ อย่างรวดเร็วในสหราชอาณาจักร ได้รับแรงหนุนจากโครงการฉีดวัคซีนค่ะ แล้วนอกจากนี้เงินปอนด์ก็ยังมีปัจจัยเสริมนะคะ จากการที่ตัวเลข ซี พี ไอ ประกาศออกมา ดีกว่าที่คาดไว้ในสัปดาห์ที่แล้ว และการลดลงของโปรแกรม QE ของ Bank of England ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีความกังวลเกี่ยวกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียค่ะ ที่เพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่าใน หนึ่ง สัปดาห์ ก็ต้องจับตาดูนะคะว่าตัวเลขในสัปดาห์นี้จะประกาศออกมาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับปฏิทินเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะคะ วันอังคารจะมีการประกาศดัชนีตัวเลข จี ดี พี ของเยอรมันในไตรมาสที่หนึ่งค่ะ ส่วนวันพุธเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางนิวซีแลนด์ค่ะ และวันพฤหัสนะคะ เป็นการประกาศตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาค่ะในไตรมาสที่หนึ่ง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตข่าวสารประจำสัปดาห์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชและทีมงาน AETOS ช่วยกรุณากดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ค่ะ สำหรับนักเทรดท่านใดนะคะที่ต้องการทราบข้อมูลข่าวสารระหว่างสัปดาห์ ท่านสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook AETOS e-learning หรือ ไอ จี AETOS ThaiDex ค่ะ หรือเพิ่มแอดไลน์เราเป็นเพื่อนที่ แอท เอโทส ค่ะ จะมีข่าวสารระหว่างสัปดาห์คอยอัปเดตท่านตลอดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชต้องขอตัวไปก่อน ขอให้นักเทรดทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ